ธรรมชาติของกระแสจิตวิญญาณในตัวมนุษย์ ธรรมชาติของกระแสจิตวิญญาณในตัวมนุษย์เรานั้น เป็นเรื่องน่าพิศวงและยากต่อการอธิบาย นับแต่อดีตกาลมา ทุกชาติทุกเผ่าพันธุ์ล้วนมีความเชื่อเรื่องจิตวิญญาณ ตามแนวความคิดเฉพาะตน โดยส่วนมากเชื่อว่ามีจริงตามธรรมชาติ แต่เป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ มองไม่เห็นด้วยตา ยากแก่การพิสูจน์ และอธิบายให้ทุกคนเข้าใจได้ ปรัชญาจีนเป็นอีกชนิดหนึ่งที่มีความเจริญทางด้านอารยธรรมมานาน ได้พัฒนาแนวความคิด เหตุผลแบบพลังหยินหยาง ที่เป็นแก่นแท้ขั้วพลังของสรรพสิ่งในจักรวาล ที่ล้วนมีธรรมชาติเดียวกัน ต่างกันก็แต่ระดับขั้นของการแปรรูปแบบของพลังงานก่อนหรือหลัง เรื่องจิตวิญญาณนั้นเป็นสิ่งท้าทายภูมิปัญญาคนจีนมาช้านาน นับตั้งแต่พิธีกรรมทางบูชาฟ้าดิน พิธีทางการกราบไหว้บรรพบุรุษ วิธีการฝังศพ พิธีการสวดมนต์ภาวนาและอื่นๆ สิ่งเหล่านี้ล้วนสะท้อนความเชื่อเรื่องพลังที่ละเอียดสุดของคนเราคือ จิตวิญญาณที่ไร้รูป มองไม่เห็น ชาวจีนยังคงใช้ปรัชญาหยินหยาง ในการอธิบายเรื่องลึกซึ้งละเอียดอ่อนของกระแสจิตวิญญาณว่า ทุกคนล้วนมีจิตวิญญาณรวมอยู่ในตัวเราสิบกระแส มาจากฟ้าสามกระแส มีธรรมชาติเป็นหยาง มาจากขั้วดินเจ็ดกระแส มีธรรมชาติเป็นหยิน ตามแนวความคิดของคนจีน บนฟ้ามีสิบขั้วฟ้า ส่วนล่างเป็นโลกมนุษย์ มีสิบสองขั้วดิน ที่แยกออกเป็นกิ่งก้านสาขาเหมือนต้นไม้ หรือเหมือนขั้วแผงสวิตช์ปลั๊กไฟจากฟ้าลงมาสาม จากพื้นดินขึ้นมาเจ็ด บรรจบในมนุษย์อยู่ตรงกลางห้า เป็นสามห้าเจ็ด คนเราจึงมีห้าธาตุ มีสิบนิ้วบนมือข้างละห้านิ้ว รวมเป็นสิบ สิบคือผลิตภัณฑ์ขั้นสมบูรณ์ของฟ้า ดินในตัวคน คนจึงมีสิบนิ้ว และระบบสุริยะจึงมีดาวเคราะห์กับดาวฤกษ์ รวมเป็นสิบ เมื่อเราพูดถึงวิญญาณในตัวคน คนจีนหมายถึงวิญญาณทั้งสิบในร่างกายคน มิใช่วิญญาณเดียว แต่ละวิญญาณนี้เมื่อเรายังเป็นคนมีชีวิตอยู่ มีลมหายใจ วิญญาณเหล่านี้ยังไม่เป็นวิญญาณที่สมบูรณ์ ยังเป็นเพียงกระแสจิต เมื่อใดที่เราอายุครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี หรือเมื่อเราสิ้นละสังขาร กระแสวิญญาณที่ออกจากร่างจึงจะเป็นวิญญาณเต็ม หรือเปรียบกับนักเรียนหรือนักนิสิตที่จะเป็นบัณฑิตก็ต่อเมื่อจบหลักสูตรมหาวิทยาลัย คำว่าวิญญาณที่แท้จริงก็คือ คลื่นกระแสที่พัฒนาหรือบ่ม จนถึงเวลาตามวงจรธรรมชาติ ครบกำหนดบริบูรณ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี คือ วงจรฟ้า สิบ วงจรดิน สิบสอง เท่ากับ สิบ คูณ สิบสอง เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี คนที่มีอันต้องสิ้นชีวิตหรือละสังขารก่อนเวลาอันควร จึงมีโอกาสที่จะต้องโคจรย้อนกลับมาสู่โลกอีกครั้ง ทั้งนี้เพราะคลื่นความถี่ของวิญญาณยังไม่ละเอียดพอที่จะทะยานพ้นเพดานแรงดึงดูดของโลก คำว่าฮุ้งหรือวิญญาณ ส่วนอย่างในตัวคนมีอักษรจีนคำว่าเมฆเป็นตัวสะกดนำหน้า หมายความว่าวิญญาณส่วนนี้มีความสัมพันธ์เกี่ยวโยงกับเมฆหรืออยู่เหนือเมฆสูงหรือต่ำ ตามระดับกระแสของความละเอียดและพลังขับเคลื่อนของกระแสวิญญาณสั้นๆ วิญญาณทั้งสิบส่วน ฮุ้งกับเพกนี้สัมพันธ์เชื่อมโยงกับพลังชีวิตทั้งสามสิ่ง สามระดับในตัวเราคือ พลังเพศ พลังภายใน พลังปัญญา โดยมีปัจจัยของหยินหยาง จากพลังงานฮุ้งและพลังเพกประกอบเข้าด้วยรวมเป็นห้า ทั้งสองอยู่ด้วยขวาทั้งห้า นี้มีตัวกลางรวมตัวเดียวกันนั่นคือ เลือดในร่างกาย เลือดคือสภาวะหยาบ สภาวะหนัก และสภาวะสนามแม่เหล็ก ที่จะยึดเหนี่ยวปัจจัยทั้งห้านี้อยู่ในกายเรา เมื่อใดที่คนเราประสบอุบัติเหตุ เสียเลือดมาก และสิ้นชีวิต ร่างกายพร่องปริมาณเลือด สนามแม่เหล็กจากเม็ดเลือดน้อยลง กระแสคลื่นวิญญาณฮุ้งหรือเพกก็จะหลุดออกจากร่างกายก่อนกำหนด ก่อนเวลาอันควร องค์ประกอบไม่ครบสิบส่วน แต่ละส่วนอาจแยกออกไป ทำให้กลุ่มกระแสวิญญาณกระจาย หลุดออกจากวงโคจรสนามแม่เหล็กคนละทิศคนละทาง ทำให้พลังขับเคลื่อนของกระแสวิญญาณอ่อนไป ไปไม่ได้ไกล อาจลอยอยู่แค่เหนือระดับเมฆ ต่ำบนท้องฟ้าเท่านั้น โอกาสที่คลื่นวิญญาณแยกส่วน จะถูกดึงดูดเหนี่ยวนำกลับสู่โลกสู่พื้นดิน ย่อมเป็นไปได้สูง เมื่อใดที่มีสนามแม่เหล็กที่เกิดแรงดึงดูดจากขั้วพลังงานเพศชายหญิงที่กำลังมีเพศสัมพันธ์ คลื่นกระแสแยกส่วนเหล่านี้อาจโคจรกลับลงในการปฏิสนธิในสิ่งมีชีวิตใหม่ได้ ชาวทิเบตจึงมีการฝึกมรณาสติเพื่อเตรียมการชี้แนะวิญญาณผู้ตาย ให้พึงระวังหลีกเลี่ยงการถูกดึงดูดกลับลงสู่ครรภ์ของการเกิดของสิ่งมีชีวิต ธรรมชาติคลื่นจิตวิญญาณเหมือนคลื่นกระแสแม่เหล็กไฟฟ้าในวิชาวิทยาศาสตร์คือมีความถี่ความละเอียดของคลื่นเป็นรูป ความถี่หยาบมากเป็นคลื่นความถี่ของกาย ความถี่กลางเป็นคลื่นความถี่ของจิต ความถี่ละเอียดเป็นวิญญาณ คนจีนเปรียบกายคนเหมือนแท่งเทียนไขความร้อนจากเปลวเทียนเป็นพลังวิญญาณ ส่วนเพศที่แสดงอารมณ์ทางจิตใจ ส่วนความสว่างเป็นพลังละเอียดพลังวิญญาณ ส่วนฮุ้งที่สะท้อนสติปัญญา ฮุ้งดวงวิญญาณของคนจึงอาจเปรียบได้กับจุดความสว่างของแสงเทียน และอาจกล่าวได้ว่า ฮุ้งเป็นสิ่งเดียวในร่างกายที่อยู่เหนือกาลเวลาและเป็นอมตะ มีธรรมชาติเดิมเหมือนพลังฟ้าดิน และสามารถดำรงอยู่ได้ด้วยตนเอง เมื่อแยกออกจากขั้วในร่างกาย และเริ่มจุติเข้าในร่างกายมนุษย์ตอนเป็นทารกในครรภ์มารดา หลังจากคลอดจะรวมกันอยู่ที่บริเวณภายในกึ่งกลางหน้าผาก ระหว่างดวงตาทั้งสอง ทำให้คนเรามองเห็นด้วยสายตาในชีวิตประจำวันกลับคืน ส่วนคลื่นฮุ้งนี้จะไหลลงเก็บสู่ตับ ทำให้เราเกิดความฝันต่างๆ ส่วนวิญญาณหยินเพกนั้นจะรวมกันอยู่บริเวณหัวใจ ใกล้จุดศูนย์กลางของระบบเลือด มีอิทธิพลต่อสภาวะอารมณ์จิตใจระดับต่างๆในตัวบุคคล คนจีนเชื่อว่าเมื่อถึงเวลาที่คนเราต้องสิ้นอายุขัย วิญญาณฮุ้งสามกระแสจะไหลหลุดออกจากร่างกายของจมูกและปากภายใน เจ็ดถึงสี่สิบเก้า วันจึงจะหมดจากร่าง ส่วนวิญญาณหยินเพกเจ็ดกระแสจะยังคงอยู่ในร่างกายฝังไปกับดิน และจะค่อยๆเคลื่อนออกจากร่างจนสิ้นใช้เวลาเป็นปี ความสำคัญต่อวิญญาณทั้งเจ็ดกระแสของเพกที่มีธรรมชาติกลับคืนสู่พื้นดินดังเดิม การจุติของคลื่นบริสุทธิ์แรกก่อนที่จะประกาศเข้าไปในร่างกายและรวมเป็นสิ่งมีชีวิต ต้องเกิดจากการจุติของประจุคลื่นวิญญาณเป็นห้าส่วน แต่ละส่วนแยกเป็นสองขั้ว หยินกับหยางเป็นสิบส่วนในวงจรการจุติครั้งที่หนึ่ง เป็นขั้วปฏิสนธิวิญญาณ อันเริ่มต้นวินาทีแรกทันทีที่บิดามารดามีเพศสัมพันธ์ บริเวณหน้าท้องของมารดา บังเกิดกระแสเหนี่ยวนำของสนามแม่เหล็ก มีความร้อนสูงพอที่จะทำให้เกิดการรวมตัวอัดแน่นเข้าหาจุดศูนย์กลาง ทำให้ตัวอสุจิสปาร์คและชาร์จประจุระหว่างไข่กับอสุจิ ก่อให้เกิดการจุติของประจุแรกของวงจรกระแสวิญญาณ อันมีธาตุน้ำของอสุจิบิดา และพลังสายฟ้าแลบจากหลัง พลังช่วงสั้นขับเคลื่อนเพียงพอ แต่ตัวอสุจิปฏิสนธิผสมกับไข่ ต่อมาไข่ได้รับพลังขับเคลื่อน หมุนรอบตัวเองจากผนังมดลูกที่ได้รับแรงสั่นสะเทือน เป็นความถี่กำหนดสถานจากแรงเหวี่ยงหมุนรอบตัวเองของโลก ทำให้ไข่สุกนี้หมุนเคลื่อนที่ไปจนเริ่มหยุดและฝังตัวในผนังมดลูกของมารดา จากนี้วงจรขั้ววิญญาณส่วนที่สองก็เริ่มโดยการย้ายจุดศูนย์กลาง จากปีกมดลูกเข้าสู่กลางมดลูก ใต้ท้องน้อย อันเป็นฐานแรกของการเพาะพันธุ์ขั้ววิญญาณ ส่วนที่สอง โซ ซึ่งเกิดขึ้นหลังช่วงปฏิสนธิหนึ่งสัปดาห์ โดยมีธรรมชาติเป็นปัจจัย ธาตุไม้อันเป็นเช่นเมล็ดพันธุ์พืช เริ่มลงดิน ฝังรากลงลึก และแยกส่วนลำต้นขึ้นบน ช่วงนี้อวัยวะส่วนตับจะเริ่มงอกออกเม็ดเลือดแรกเริ่มก่อตัว ต่อมาวงจรที่สามของวิญญาณ เริ่มพัฒนาหลังจากตัวอ่อน เริ่มงอระบบอวัยวะประกอบเป็นตัวทันที ส่วนหัวใจที่มีธาตุไฟ เป็นพลังกำเนิดส่งสัญญาณประจุไฟฟ้า กระตุ้นเป็นจังหวะแรกของการสั่นของจุดศูนย์กลาง ที่กลายเป็นอวัยวะหัวใจต่อมา โดยย้ายฐานใหม่จากผนังมดลูกสู่ศูนย์กลางหัวใจ และจุดชีพจรเริ่มเกิดสปิริต วิญญาณอีกส่วน ต่อมาวงจรที่สี่ของวิญญาณ เริ่มพัฒนา โดยรวมเอาปัจจัยส่วนของรกที่รวบรวมเอาธาตุภูมิ สิ่งแวดล้อม ในรูปแบบของสภาวะเลือดมารดา ที่สกัดจากอาหารที่มารดารับประทาน ถ่ายทอดจากสู่สายสะดือ กลายเป็นเบ้าหลอมอุปนิสัยใจคอของทารก ที่จะเกิดเป็นปัจจัยกำหนดความนึกคิด จากพลังฤดูกาล ภูมิลำเนา บ้านเกิด พลังวิญญาณ ส่วนนี้จะสะสมบริเวณม้าม อันเป็นธาตุดินในตัวทารก ก่อให้เกิดสติสัมปชัญญะ เข้าสู่การจะเป็นมนุษย์เต็มที่ ส่วนวงจรที่ห้า อันเป็นวงจรสุดท้ายในช่วงครรภ์และการคลอด คือทันทีที่ทารกลอดหลุดพ้นจากปากช่องคลอดมารดา วินาทีแรกที่อ้าปากร้องเปล่งเสียงออกจากปอด ปอดเริ่มทำงานรับลมหายใจของบรรยากาศโลก เข้าสู่ปอด เป็นการเปิดวงจรขั้วที่ห้า เสร็จสมบูรณ์ จากฐานสะดือที่เคยมีสายรกเป็นศูนย์กลางย้ายขึ้นบน เป็นปอดและหัวใจทั้งระบบ การหายใจและการหมุนเวียนของโลหิตในร่างกาย เปรียบเสมือนการเริ่มทำการเปิดเครื่องโทรศัพท์ไร้สายมือถือ ระบบสัญญาณผ่านดาวเทียม ด้วยเลขรหัสห้าส่วน รวมกับรหัสหมายเลข ดี เอ็น เอ ทางพันธุกรรม ที่เป็นหมายเลขเครื่อง กับรหัสหมายเลขสัญญาณสิบหลัก จากส่วนคลื่นวิญญาณ คนจึงเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีกาย ใจ วิญญาณ ที่ได้รับสัมปทานและหมายเลขเครื่องรหัสเบอร์โทร ครบพร้อม อุปกรณ์ชาร์จแบต ครบทั้งระบบ การดูแลสุขภาพ และหมั่นพัฒนาจิตกระแสให้ละเอียด และบริสุทธิ์ จนกว่าจะครบกำหนดวาระ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี โดยมีปัจจัยของอาหารประจำ อันมีข้าวเป็นอาหารหลัก เปรียบดังแบตเตอรี่ที่มีธรรมชาติกำหนดมาให้คู่กับมนุษย์ที่มีจิตวิญญาณ เมื่อใดเราเปลี่ยนอาหารที่ไม่ใช่ข้าว เมื่อนั้นเราเปลี่ยนคุณภาพแบตเตอรี่ที่ด้อยคุณภาพ ทำให้เราไม่สามารถพัฒนาคลื่นความถี่ของจิตวิญญาณเราให้ละเอียดพอตามมาตรฐานที่ธรรมชาติกำหนดเราจึงพลาดความประเสริฐที่เราควรจะเป็น เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกท่าน การที่เราจะมีโอกาสได้เกิดมาเป็นมนุษย์ที่มีจิตวิญญาณ ที่มีหัวใจ มีเลือด และก็การพัฒนาเชิงลึกในตัวเรานะคะ ธรรมชาติของกระแสจิตวิญญาณในตัวเราเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและทรงพลังมากๆ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ฟังทุกคน รักชีวิตตัวเองให้มากๆนะคะ